นะคะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่งานของเรานะคะสำหรับ MAX SANY Special Night ค่ะ ขอบคุณจากใจก้าวไปด้วยกันนะคะสำหรับลูกค้าภาคเหนือค่ะ กับทาง MAX SANY Special Night และแน่นอนนะคะว่างานดีๆแบบนี้เราจะจัดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในภาคอีสานค่ะที่จังหวัดบุรีรัมย์